สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียน ชั้นป.4 ทุกคนนะคะ นักเรียนคะวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ให้นักเรียนเปิด หนังสือวิชาภาษาไทยที่มันมี2เล่มนะคะ เป็นเล่มหนังสือสีเขียว เป็นรูปเด็กน้อย1คนนะคะ กับเป็นรูปตัวอักษรกอไก่แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเปิดถือ2เล่มนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะประกอบการเรียนในครั้งนี้นะคะ เราจะเรียนในวิชาภาษาไทยต่อเลยนะคะอ่ะมาดูซิเราถึงหน้าไหนกันแล้ว ค่ะให้นักเรียนเปิดมานะคะ คุณครูเคยพานักเรียนผันวรรณยุกต์แล้วจำได้ไหมคะ5นิ้ว นิ้วโป้ง เสียงสามัญ นิ้วชี้ เสียงเอก นิ้วกลาง เสียงโท นิ้วนางเสียงตรี แล้วก็นิ้วก้อยเสียงจัตวาจำได้ไหมคะจำได้ไหม ลืมแล้วละมั้งนี่ ลืมแล้วใช่ไหมคะอ่ะมาดูพร้อมกัน การผันวรรณยุกต์เป็นอย่างไร ใครทราบบ้าง การผันวรรณยุกต์ก็คือการผันเสียงคำให้เปลี่ยนไปตามรูปวรรณยุกต์ที่ต่างกัน เช่น ปา ยกนิ้วโป้งยกมือขึ้นมาค่ะหนึ่งมือนะคะ ปา นิ้วโป้งนะคะ เสียงสามัญ ปา เสียงเอกนะคะ ไม่ นิ้วชี้นะคะ ป้า นิ้วกลาง ป้า นิ้วนางและป๋า นิ้วก้อยนะคะ แต่มันไม่ใช่ว่าตัวอักษรในภาษาไทยทั้ง 44 ตัวจะสามารถผันได้ทั้ง 5 เสียงทั้ง 5 นิ้วที่นักเรียนยกลงนะคะ มันไม่ได้ผันแบบนั้นได้ทั้งหมดนะคะ มันจะมีเฉพาะอักษรกลางนะคะ อักษรกลางนักเรียนจำได้ไหมเทคนิคในการจำอักษรกลางมี 9 ตัว ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งจำได้ไหมคะไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งก็คือปอปาเนี่ยคือคำว่าปากเนาะ ดังนั้น สูตรท่องจำอักษรกลางก็คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งจะสามารถผันได้ทั้ง 5 นิ้ว 5 เสียงเลยนะคะ สามัญเอกโทตรีแล้วก็จัตวา อย่างนอหนูเนี่ย นอหนูอยู่ในอะไรคะ อยู่ในอะไรคะ อยู่ในอักษรสูงอักษรกลางหรืออักษรต่ำคะ มีต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่ด้วยนะ อักษรต่ำนะคะ นอหนูเป็นอักษรต่ำนะ ก็เลยจะผันได้แค่3เสียงก็คือเสียงสามัญเสียงโทแล้วก็เสียงเอกนะคะเห็นไหมมาดูคำว่าปา ปาคำแรกมีความหมายนะคะ ปาคำแรกมีความหมายก็คือปาขึ้นไป ขว้างปา ส่วนคำว่าป่าก็คือ อะไรคะ ป่าคือที่มีต้นไม้ขึ้นมากๆใช่ไหมส่วนป้าป้าคือใครที่เราชอบเรียกก็คือเป็นพี่สาวของคุณพ่อหรือของคุณแม่เราเราเรียกป้าใช่ไหมคะส่วนป๊า ป๊าตัวนี้ก็คือเรียกแทนคำว่าพ่อนะคะคนจีนส่วนใหญ่จะเรียกป๊านะคะส่วนป๋า ป๋าก็คือเรียกแทนคำว่าพ่อเหมือนกันนะคะใช่ ป้าป๋าป้าป๋าอย่างเงี้ยนะคะส่วนคำว่านานะคะเป็นอักษรต่ำนะคะนาก็คือพื้นที่นาบ้านเราที่ใช้ปลูกข้าวใช่ไหมคะหน้าตัวนี้ก็คือเป็นไม้เอกนะคะไม่ใช่ใบหน้านะคะไม่ใช่ใบหน้าเราถ้าใบหน้าเราต้องมีหอหีบนำหน้า แล้วก็เป็นไม้โทนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้หน้าที่แปลว่าการชวนให้ทำอยากจะ เราคิดว่ามันน่าจะถูกต้องนะเราคิดว่ามันน่าจะใช่นะนี่แบบนี้นะคะคำว่าหน้าตัวนี้ส่วนคำว่าน้าน้าตัวนี้คือไม้โทก็คือน้องของคุณแม่เราเราจะเรียกว่าน้านะคะ ต่อมาการผันวรรณยุกต์ให้ถูกต้องเราจะต้องรู้จักไตรยางศ์ ไตรยางศ์ก็คืออักษรสามหมู่ นะคะก็คือมีอักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคำเป็นกับคำตายครูครับคำเป็นคืออะไรคำตายคืออะไรคำเป็นมันดิ้นได้เหรอครับครูแล้วคำตายแล้วครับครูมันนอนตายเหรอครับไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะคำเป็นก็คือคำที่สะกด ด้วยมาตราตัวสะกดแม่กล นะคะแม่กลม แม่เกยแม่เกิลแม่กงนะคะ ส่วนที่เหลือแม่กกแม่กบและแม่กดจะเป็น คำตายเนาะ เดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้กันนะคะก่อนอื่นเราจะมารู้จักไตรยางศ์ก่อนคุณครูเคยพาท่องจำแล้วอักษรสูงมี11ตัวผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันจำได้ไหมผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันผีพอพึ่งฝาก ฝอฝาใช่ไหมคะผีฝาก ถุงถอถุงกับถอฐานมาพร้อมกัน ข้าวขอไข่กับขอขวดออกเสียงเป็นขอเหมือนกันนะคะสารมีสอสาราสอเสือสอฤาษีออกเสียงสอเหมือนกัน ให้หอหีบฉันมีทั้งหมด11ตัวนี่คืออักษรสูงนะคะต่อมาเป็นสีเขียวอักษรกลางอักษรกลางมี9ตัวก็คือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งก็คือเด็กออกเสียงอีกตัวหนึ่งก็คือดอชดาตายออกเสียงอีกตัวหนึ่งก็คือตอปะตักนะคะต่อมาอักษรต่ำอักษรต่ำมีทั้งหมด24ตัวแบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยว10ตัวแล้วก็อักษรต่ำคู่14ตัวนะคะ มันจะแบ่งออกเป็นงูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดมอลีโลกแล้วก็ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างเชือห่อในสมุดนักเรียนเคยจดแล้วคุณครูให้จดนะคะคุณครูให้จดนะคะนักเรียนดูในหนังสือนะอ่ะมาดู อันนี้แบบฝึกนะคะนักเรียนแบบฝึกอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่เท่าไหร่32ไหมหน้าที่32นะเปิดแบบฝึกขึ้นมานะคะแบบฝึกหัดที่2หลักภาษาและการใช้ภาษาอักษรสูงนี่นักเรียนก็เลื่อนขึ้นไปดูเปิดหนังสือพร้อมกันหนังสือของนักเรียนหน้าที่34นะคะเปิดหนังสือหน้านี้นะคะเปิดหนังสือหน้านี้แล้วนักเรียนก็ทำหน้านี้มาดูอักษรสูงอักษรสูงเราจะเติมพยัญชนะอักษรสูงลงไปอักษรสูงมีอะไรบ้าง อักษรสูงมีขอไข่มีขอขวดใช่ไหมคะมีชอชิงมีถอฐานมีถอถุงใช่ไหมคะมีฝอฝามีผอพึ่งฝอฝามีสอ สาลาสอฤาษีสอเสือใช่ไหมคะแล้วก็หอหีบนี่เราจะเอาคำพวกนี้มาเติมให้โบข้างล่างมีความหมายอ่ะมาดูกันยกตัวอย่างอักษรสูงเราจะมีแค่นี้นะนักเรียนห้ามเอาอักษรสูงไปใส่นะเพราะว่าตรงนี้เขาบอกอักษรสูงขีดของมันแค่นี้อักษรกลางนี่คืออักษรกลางนะคะส่วนอักษรต่ำนี่คืออักษรต่ำนี่ไปดูข้างบนว่าอักษรต่ำมีตัวอะไรบ้างเห็นไหมคะนี่อักษรกลางอักษรต่ำอย่ามั่วนะมาดู อันแรก สระอำแล้วก็มีคำว่ารวด ครูครับผมว่าตำรวจแน่เลยเอานักเรียนคะตำรวจมันไม่ใช่นะลูกเพราะว่าตอเต่ามันเป็นอักษรกลางแต่ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นอักษรอะไรคะเราหาอักษรสูงอยู่ดังนั้นตำรวจผิดเลยเอาอะไรมาใส่ดีขำรวจได้ไหม ไม่ได้ไม่มีความหมายฉำรวจได้ไหมไม่มีความหมาย ถำรวจได้ไหม ผำรวจ หำรวจอ้าวไม่ใช่ครับครู สำรวจโอ้น่าจะเป็นสำรวจแน่เลยก็ใส่สอเสือไปเพราะว่าเข้าท่ากว่าเพื่อนใช่ไหมคะ ต่อมา อะไรล้อมล้อม ค้อมล้อม ห้อมล้อมครับครูห้อมล้อมอ้าวหอหีบมาอ้าวถูกต้องนะคะอย่างนี้อะไรดีโมยโมยโมยขึ้นบ้านโมยอะไรคะขโมยขอไข่ค่ะต่อมา อะไรข่าวตอนเช้านักข่าวเขาทำไมคะ ทอถุงมายังทอถุงมาแล้วนะคะนี่ทอถุงมาแล้วแถลงแล้วก็ขอไข่แถลงข่าวใช่ไหมคะต่อมา สำเสือสำผัด นี่เห็นไหมนักเรียนก็จะเขียนได้ คำที่นักเรียนคุ้นชินทั้งนั้นเลยอะไรดีคะ อะไรดีอะไร อะไรดี สระไอมีไม่เอกมีแม่นอากาศมีนอหนู อะไรดีคะ อะไรดีคะ อะไรคะ อะไรคะ ไฟ ฝัน นักเรียนพอทำได้ยัง อันนี้อะไรคะ ฉาบชอชิงเนาะฉาบฉวยก็คือ หาประโยชน์ส่วนตนนะคะฉาบฉวยนี่ ต่อมาอักษรกลางนักเรียนก็ไปดูใน ช่องสีเขียวข้างบนที่คุณครูเลื่อนให้ดูมีไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมคะนักเรียนเอามาใส่นะคะ นักเรียนอาจจะเขียนเป็นแบบนี้ให้นักเรียนได้ดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างหรือถ้านักเรียนกลัวมันสกปรกนักเรียนเปิดมาหน้าที่34ในหนังสือเรียนนะคะแล้วก็เอามาตอบลงไปคุณครูให้นักเรียนทำเองนะคะอันนี้ง่ายๆเลย คนไทยกำลังรอฉีดอยู่อะไรคะ กำลังรอฉีดอยู่รอฉีดอะไรคะต้านโควิด วัคซีนถูกต้องค่ะ มาดูหน้าถัดไปนะคะ หน้าถัดไปนี้คุณครูก็ให้นักเรียนหน้าที่33นะคะในแบบฝึกนะคะให้นักเรียนเติมรูปวรรณยุกต์ลงในช่องว่างให้เป็นคำที่ถูกต้องนะคะปลั๊กไฟเติมอะไรดีครูครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าปลั๊กไฟน่ะคืออะไรครับครู ปลั๊กไฟน่ะอะไรครับครูผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนักเรียนคะถ้านักเรียนไม่รู้จริงๆนักเรียนเข้า Google นักเรียนเข้า Google มา นักเรียนเข้า Google แล้วนักเรียนพิมพ์ลงไปปลั๊กไฟพิมพ์อย่างที่เขาเขียนมาให้เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ครูครับครูลืมเปลี่ยนภาษาครับ ปลั๊กไฟมันก็จะขึ้นมาให้เลยลองพิมพ์ครับปลั๊กไฟปุ๊บนะคะปุ๊บนี่เขาจะมีคำที่ถูกต้องมาให้เห็นไหมคะตรงนี้ปลั๊กไฟ เราก็รู้เลยปลั๊กปรก็ปลั๊กก็เป็นไม้ตรีนะคะนักเรียนก็สามารถเอาไปใส่ตรงนี้ ไม้ตรี ต่อมาลำไห รำไหน่าจะเป็นร่ำให้ มาดูรำไห นักเรียนก็เขียน รำไหไป มันจะขึ้นไหไหมเนาะนี่ขึ้นแล้วให้ไหมใช่ไหมคะนี่ตรงนี้ นักเรียนติ๊กไป ร่ำให้เป็นไม้เอกแล้วก็ไม้โทใช่ไหมคะนักเรียนก็มาเขียนเป็นไม้เอกร่ำไม้โทให้เข้าใจไหมคะอันนี้ตัวรถไฟอีกข้อหนึ่งข้อ3ตัวรถไฟ ลองพิมพ์ไปตัวรถไฟ มันก็จะขึ้น คำตอบที่ถูกต้องลงไปเห็นไหมคะตั๋วรถไฟเห็นไหม เห็นไหมนี่เห็นไหมคะนี่ตั๋ว รถไฟมันก็จะขึ้นมามันจะเป็นคำที่ถูกต้องให้เรา เป็น อย่างนี้ใช่ไหมคะคุณครูให้นักเรียนทำเองนะคะ ถ้าทำไม่ได้เปิด Google ถามที่ Google ได้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนเขียนรูปที่มีวรรณยุกต์เอกวรรณยุกต์โทวรรณยุกต์ตรีแล้วก็วรรณยุกต์จัตวาใส่ลงมาเช่นคำแรกคุณครูยกตัวอย่างให้เขาบอกว่าอย่างละ3คำนะคะนักเรียนก็แบ่งเป็นช่วงเลย3คำคำแรกเป็นให้ ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4เขาบอกว่าไม้เอก ข่าว ข่าวใช่ข่าวสารบ้านเมือง ที่มีรูปวรรณยุกต์โท อะไรดีข้าว ง่ายดีเนาะ ที่มีรูปวรรณยุกต์ตรีเป็นอะไรคะ อะไรคะ อะไรคะที่เราพูดไปเมื่อกี้ ในหนังสือมีบอกนะคะนักเรียนสามารถนักเรียนก็เหลือช่องนี้นะคะนักเรียนทำเองช่องนี้ทำเองเขาบอกว่าอย่างละ3คำนะคะอย่างละ3คำอย่างละ3คำอย่างละ3คำทำเองนะคะ ข้อต่อมาหน้าที่34นะคะปาหน้าที่34คุณครูให้นักเรียน เลือกนะคะคุณครูให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องตามเสียงวรรณยุกต์นะคะหลานนักเรียนยกมือขึ้นมาเลยค่ะเขาบอกว่าตามเสียงนะลูกตามเสียงเสียงก็คือมี5เสียงมีสามัญเอกโทตรีแล้วก็ จัตวานะคะเสียงมี5เสียงนะคะส่วนรูปถ้าเขาถามหารูปให้รู้เลยสมมติว่าคำว่าอ่านเนี่ยเป็นไม้เอกใช่ไหมเขาถามว่าอ่านเป็นรูปอะไรนักเรียนก็ตอบได้เลยว่ารูป เอกแต่ในที่นี้เขาไม่ได้ถามหารูป เขาไม่ได้ถามหารูปนะคะไม่ได้ถามหาเลยผิดนะเขาถามหาเสียงดังนั้นนักเรียนต้องยกนิ้วขึ้นมาลูกยกนิ้วขึ้นมา5นิ้ว พูดแต่ละคำแล้วก็หักนิ้วโป้งชี้กลางนางก้อยโป้งคือสามัญชี้คือไม้เอกกลางคือไม้โท นิ้วนางคือไม้ตรีแล้วก็นิ้วก้อยคือจัตวาอ่ะมายกมือพร้อมกันลาน หักนิ้วโป้งลงไปลาน ล้านล้านหลาน คำว่าหลานเสียงอะไรคะ คำว่าหลานเสียงอะไร เราหักตรงนิ้วก้อยใช่ไหมเจอคำว่าหลานพอดีใช่ไหมคะเจอคำว่าหลานพอดีหลานอยู่เสียงจัตวานักเรียนก็เอาหลานมาใส่ตรงนี้ ต่อมาอันนี้เสร็จแล้วไปแล้วนะคะต่อมา สิง มาดูสิงซิงสิงซิงสิงสิง ก็เสียงจัตวาเหมือนกัน เสียงจัตวาเหมือนกันนะคะ เสียงจัตวาเหมือนกันเข้าใจไหมคะมาดูอีกสักข้อนิ้ว นิ้วนิ้วโป้งนะนิ้วไม่นิ้วชี้นิ้ว นิ้วกลางนิ้ว นิ้วนางนิ้ว นิ้วก้อยอยู่ตรงนิ้วไหนคะนิ้วนางนิ้วนางคือเสียงตรีนักเรียนก็เอานิ้วมาใส่ ทำแบบนี้นะคะแล้วก็ จบนะคะพอแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะทำให้ได้นะลูกสู้ๆครับ